สวัสดีค่ะ Seze the Reader นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเซก็จะมารีวิวนะคะไพ่ทาโร่ชุดหนึ่งนะคะเป็นชุดที่มีความฮือฮาตั้งแต่ วางแรกๆเลยนะคะวางขายแรกๆเลยนะคะชุดนี้นะคะมีชื่อว่า DECAMERON TAROT นะคะชุดนี้นะคะเป็นหนึ่งในชุดไพ่แบบ18บวกเลยนะคะที่แบบว่า อูหูอาหาแบบว่า <laughs> คนฮือฮากันมากๆเลยเหมือนกันนะคะชุดนี้นะคะ ก็ เป็นเอาไว้ใช้สำหรับทำนายในเรื่องของความรักความใคร่ความปรารถนา อะไรประมาณนี้นะคะ เดกานี่นะคะก็แปลว่า10นะคะแล้วก็คำว่าเมรอนเนี่ยก็แปลว่าวันก็คือรวมๆแล้วก็คือเป็นเหมือน10วันนะคะ <laughs> ก็ตรงตามตัวเลยนะคะแต่ว่าที่มาที่ไปที่หยิบเอาไพ่สำรับนี้ขึ้นมาพูดในวันนี้ก็คือว่ามันมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยมันมีความน่าสนใจอยู่นะคะซึ่ง ไพ่ชุดนี้นะคะมีศิลปินคนที่วาดเนี่ยก็คือ Giacinto Gaudenzi นะคะซึ่งเป็นผู้วาดไพ่ชุดนี้แต่ว่า อิงตามวรรณกรรมนะคะชื่อเดียวกันกับไพ่เลยก็คือว่าเป็นวรรณกรรมร้อยแก้วนะคะชื่อว่า DECAMERON เลยนะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็น นวนิยายสมัยใหม่เขาบอกว่าเป็นเรื่องแรกของโลกเลยนะคะเพราะว่าในยุคก่อนๆเนี่ยบทประพันธ์ต่างๆเนี่ยก็มักจะสร้างขึ้นมาเป็นในลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้อยกองอ่ะแบบว่ามีเป็นอย่างของไทยอ่ะก็จะมีกาบโครงฉันอะไรประมาณนี้ก็คือจะมีการเรียบเรียงเป็นบทประพันธ์ที่แบบภาษาที่สวยงามนะคะแต่ว่าก็คือแบบในรูปของร้อยแก้วเนี่ยหรือว่าเป็นรูปของสมัยใหม่เนี่ยก็คือ ตามประวัติศาสตร์เลยก็คือจะมีเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของโลกเลยนะคะ ผู้ที่ประพันธ์เรื่อง DECAMERON เนี่ยนะคะก็คือ Giovanni นะคะ Boccaccio เนี่ยเป็นนักประพันธ์ชาวอิตาลีนะคะซึ่ง มีชื่อเสียงในยุคศตวรรษที่14เลยนะคะและเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องสั้นประกอบด้วยเรื่องสั้นเนี่ยทั้งหมด100เรื่อง นะคะ100เรื่องเนี่ยโดยที่ว่า ใน100เรื่องเนี่ยนะคะเขาจะมีตัวละครทั้งหมดในเนี้ย10คนนะคะ10คนเนี่ยจะมีเด็กหนุ่มสาวในตระกูลสูงของเมืองฟลอเรนซ์นะคะเขาหนีภัยโรคระบาดซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็อิตาลีเนี่ยจะโดนหนักมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับกาฬโรคนะคะที่สมัยก่อนที่ระบาดหนักในเมืองฟลอเรนซ์เลยนะคะแล้วก็มันอยู่ใน ช่วงยุคของคริสตศักราชประมาณ 1348 นะคะ โดยทั้ง 10 คนที่เป็นตัวเอกในเรื่องนี้เขานัดพบกันที่โบสถ์ซานตามาเรียโนเวล่านะคะ ซึ่งจะออกไปนอกเมืองไปยังคฤหาสน์ของ1ใน 10 คนเนี้ย เป็นเมืองเล็กๆที่ไม่ไกลจากฟลอเรนซ์นะคะ ชื่อว่าเมืองฟิโอโซเลนะคะ ก็ เขาทั้งหมดทั้ง 10 คนเนี่ย ก็นัดกันเวลาว่าจะใช้เวลาอยู่ในคฤหาสน์หลังเนี้ยเป็นเวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์นะคะ ซึ่ง 2 สัปดาห์เนี่ยมันก็พ้องกับ จำนวนที่ใช้ในการกักตัวของโควิด -19 ด้วยนะคะมันก็ เป็นอะไรที่ เป็นไม่น่าเหลือเชื่อเลยนะคะทีนี้เนี่ยก็คือ ในระหว่างที่เขามาใช้ชีวิตรวมกันอยู่ในคฤหาสน์เนี่ยนะคะ ก็เขาจะมีกิจกรรมในการเล่านิทานคนละเรื่องนะคะ10 คนก็คือ 10 เรื่องนะคะ 10 วันก็กลายเป็น 100 เรื่อง หลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ้าทำไมมันมี กักตัว 14 วันมันต้องเป็น 140 เรื่องสิแต่ว่าคือจริงๆแล้วก็คือว่าเขาจะมีในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาจะมีวันหยุดอยู่ 2 วันนะคะ ก็คือ วันศุกร์กับวันเสาร์ซึ่งเขาบอกว่าวันศุกร์เนี่ยมันที่หยุดเนี่ยก็เพราะว่า เขาถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์นะคะถือเป็นวันสิ้นพระชนม์ของพระเยซูนะคะและอีกวันหนึ่งก็คือวันเสาร์เนี่ย ที่เขาหยุดให้ทุกคนเนี่ย ได้มีกิจกรรมพักผ่อนแบบฟรีสไตล์เป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะเหลือทั้งหมด 10 วันนะคะ 10 วัน 10 คน 10 เรื่องก็เป็น 100 เรื่องพอดีเลยนะคะ ซึ่งในเรื่องเล่าของ DECAMERON เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเล่าที่แบบ สนุกสนานโลดโผนนะคะ มีทั้งเรื่องแบบสองแง่สองง่ามไปจนถึงเรื่องแบบ ทะลึ่งสัปดนแบบผิดทำนองคองธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ บทประพันธ์เรื่องนี้ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในยุคนั้นแบบมากๆเลยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นตำนานที่ต้องบันทึกไว้อีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในส่วนของที่เป็นทำออกมาเป็นไพ่ทาโร่เนี่ยจะมีความสนุกสนานโลดโผนสองแง่สองง่ามทะลึ่งสัปดนอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันในแต่ละส่วนเลยนะคะ ก็ในส่วนของไพ่ก็จะ ตามสไตล์ค่ายแมลงนะคะ ก็จะมีคู่มือเล่มเล็กให้นะคะ บอกในส่วนของรายละเอียด ความหมายเนื้อหาไพ่การวางไพ่ต่างๆนะคะ แล้วก็ เป็นใบ greeting card นะคะ ก็2ใบมาแบบนี้นะคะ หลังไพ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เมเจอร์กันนะคะ นี่มาใบแรกนี่ก็ <laughs> อลังการอลังฉางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปทีละใบเลยนะคะเพื่อนๆ ตามมาด้วยไพ่ถ้วยนะคะไพ่ถ้วย จากนั้นมาเป็นไพ่เหรียญนะคะ อันนี้ก็เป็นไพ่ไม้เท้านะคะ แหม สุดท้ายที่ไพ่ดาบนะคะ ก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน้าไพ่นะคะ DECAMERON TAROT นะคะชุด 18 บวกที่ ทุกคน ที่สนใจนะคะก็ ดูหน้าไพ่แล้วก็ลองไปพิจารณาดูนะคะว่าจะ นำมาทดลองใช้ดีไหมนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นใช้ทำนายได้ค่อนข้างเฉพาะเรื่องหน่อยนะคะแบบอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักเรื่องในครอบครัวเรื่องบนเตียงอะไรต่างๆนะคะส่วนถ้าใครสนใจในเรื่องของที่เป็นบทประพันธ์นะคะเซเข้าใจว่ามีการ แปลเป็นไทยด้วยนะคะใช้ชื่อว่าบันเทิงทศวารนะคะโดยพระยาอนุมานราชธนนะคะแล้วก็พระสารประเสริฐนะคะซึ่งแต่ว่าจะแปลมาไม่ครบ100เรื่องนะคะ แต่ว่าก็หลายๆท่านก็ท้วงติงมาว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ย หลวงบวรบรรณรักษ์เนี่ยน่าจะเป็นผู้แปลนะแต่ว่าเซก็ไม่ทราบนะคะว่าข้อมูลอันไหน มันเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆลองไปทดลองถ้าสนใจในเรื่องของบทประพันธ์ก็ลองไปหาดูนะคะหรือว่าถ้าหาบันเทิงทศวารไม่ได้ก็อาจจะไปดูที่ยาขอบเอาไปแปลงเป็นเรื่องไทยๆนะคะใช้ชื่อว่ากามเทวนิยายนะคะถ้าใครสนใจในเรื่องของบทประพันธ์ก็ลองไปสืบค้นหาดูนะคะสำหรับวันนี้เซก็คงจะฝากในส่วนของ DECAMERON ที่เป็นไพ่ทาโร่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะฝาก เป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ จะได้เป็นแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เซขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ